ไปติดตามกันที่เรื่องของการบริหารจัดการขยะเนี่ยพี่น้องครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเปิดกิจกรรมขยะแลกบุญครับประจำปีงบหกแปดนะครับพร้อมนำหัวหน้าส่วนราชการเดินรณรงค์ยางรณรงค์สร้างความร่วมมือลดขยะกับพ่อค้าแม่ค้าภายในบริเวณศูนย์ราชการครับ นี่แหละครับพี่น้องครับบริเวณนาหอประชุมอนาลโยนะครับศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูครับนายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมขยะแลกบุญวสันวานะครับโดยมีนายพนัสกรโพธิบัณฑิตผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเป็นผู้รายงานและก็มีบุคลากรในพื้นที่ศูนย์ราชการหนองบัวลำพูร้อยกว่าคนเนี่ยเข้าร่วม
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินโครงการสร้างความร่วมมือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในระดับพื้นที่รองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศประจำปีงบหกแปดนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างการรับรู้ประชาชนภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง นะครับมาขับเคลื่อนดำเนินงานตามแบบการลดก๊าซเรือนกระจกระดับจังหวัดวสันวาด้านการจัดการของเสียก็เลยได้กำหนดกิจกรรมขยะแลกบุญขึ้นนี่แหละนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ กิจกรรมเพิ่นก็มีทั้งการรับบริจาคขยะรีไซเคิลนะคะจากหน่วยงานภายในศูนย์ราชการ
ครับ
และก็นำขยะรีไซเคิลที่รวบรวมมาไปขายค่ะ สมทบทุนสร้างศาลหลักเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู และก็มีกิจกรรมเดินรณรงค์สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนรวมถึงบุคลากร ในการลดรับลดให้ลดใช้ถุงพลาสติก ลดโฟมนะคะ เพื่อที่สิลดโลกร้อนค่ะก็มีส่วนราชการในนำขยะเศษวัสดุเหลือใช้มาร่วมกิจกรรมขณะเดียวกันค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการเดินรณรงค์ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ภายในบริเวณศูนย์ราชการโดยรอบด้วยค่ะ
ครับผม
ซอยกันเนาะงดการใส่ถุงพลาสติกและก็งดการใส่โฟมต่างๆหันมาใส่ถุงผ้าค่ะ
อืม